ผมไม่ใช่อาชญากรนะ เปล่า เยี่ยม แสดงว่าเราเข้าใจกัน
โวย น้ำลายกระเด็น
ทำไมจะมีเฉพาะคนรวยที่สามารถ อยู่ที่นี่จะต้องมีปืนกลเป็นของตัวเอง ถึงจะมั่นใจความเพลิดเพลินใจก็แสวงหาได้ด้วยการจ้างโสเภณี
เอาตุ๊กตาทองไหม
คนระดับรากหญ้า
ฮะ เป็นอะไร
อันหลากหลายนะ มองรอบๆ ตัวคุณสิ ที่นี่คุณคือคน หนทางผ่านเข้าท่าเทียบ ขึ้นเรือ ตารางเปลี่ยน ทุกอย่างที่คุณต้องการ
จ๋า เศร้าเลย เศร้านอน เศร้านอนลง Yep. Yeah. อือฮึ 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 これはですか？これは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 ですか？これはですか？これは？
Mama.
Yep. อือฮึ อือฮึ ไหน No, ダメ。 Hey, be careful.
Yeah. Yeah.
Mama.
Yeah. Yeah. อือฮึ อืมทำงานเหรอคะ อืม อือฮึ Yeah. งานยุ่งเหรอคะ อ่ะฮะ Yeah. อือฮึ อืม รกจังเลยห้องอ่ะใครทำเนี่ย อ่ะ ห้องเนี่ยห้องมาม่าเนี่ยใครทำเนี่ย เนี่ยตุ๊กตามาม่าเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยของใครใครทำใครทำ เจ็บแล้วเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ยโอ้ย เจ็บแล้ว เว้ยดาเมเอเอเอ